สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เป็นเช้าวันศุกร์เนาะนะคะ วันศุกร์ที่สามของเดือนใหม่เดือนพฤษภานะคะค่ะนะคะเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อของนะคะ ไปซื้อของมาเข้าร้านเนาะนะคะ ก็มีขนมนะคะอ่ามีขนมนะคะ มาเขาเรียกว่าไว้ขายนะคะ ที่หน้าร้านนะ เวลา เอฟ ซี มาก็จะได้มีขนมกินนะคะ ก็มาอุดหนุนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กแดงนะคะ ก็สามารถมาซื้อได้เนาะนะคะ นี่นะคะ ก็เมื่อวานนี้ไปกับเสือนะคะ รถเสือเมื่อวานนี้รถเสือก็ไปเสียกลางทางนะคะ ตอนเช้าก็ไปรอบหนึ่งก็เสียรอบหนึ่งนะ ก็เนื่องจากว่าสายเบรกนะ สายเบรกมีปัญหานะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารถเสือก็จะเข้าอู่เนาะนะ ก็จะเข้าอู่นะคะอ่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมนะคะ กำแพงต้นโมกนะ เมื่อวานนี้ก็มีทางทีมงานมาเดินนะคะ ใส่สายน้ำนะคะนะไว้ที่กำแพงต้นไม้นะ ต้นโมกนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าอากาศร้อนนะคะอ่ะแล้วก็ไม่ลำบากสวในการดึงสายยางมารดด้วยนะคะ โอ้ ต้นมะยมชีพสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีการต่อน้ำนะคะ สายน้ำนะ ก็จะเป็นท่อน้ำสายแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะนะก็เป็นต้นโมกนะคะ ที่ทางทีมงานพี่อิสระและ เอฟ ซี ใจดีทั่วโลกนะคะ ที่เขาเรียกว่ามามอบให้นะคะ ที่ลานองค์ปู่นะคะนะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าลานองค์พ่อปู่นะ ซึ่งมีต้นไม้นะคะ ที่ทางพี่เน่งนะนำมาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ออกใบสวยงามเลยนะคะนะเขาเรียกว่าออกใบสวยงามนะนี่ค่ะนะแค่เปิดนะคะ สปริงนะเปิดนี่ก็เขาเรียกว่าน้ำก็สามารถทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ใส่ตรงช่วงด้านล่างตรงกลางนะคะ สายน้ำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นโมกจะเป็นใบเล็ก ก็จะมีดอกนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะนี่อ่ะแล้วก็มีความหอมนะคะ นี่คือเอกลักษณ์ของต้นโมกนะคะ ก็จะมีความสวยงาม นี่ค่ะ โอ้ ดูกี่ครั้งก็ยังสวยนะคะ นี่ค่ะ ร่มรื่นนะ ดูไปก็สะอาดสะอาน โอ้ สะอาดสะอาน สะอาดสะอ้านนะคะ เอ้ยเนาะ นะ คนสุรินทร์ก็พูดไทยก็ย่อมผลาดนะ เอฟ ซี <laughs> นะคะสะอาดสะอ้านนะคะ นี่ตอนนี้ใบก็กำลังเริ่มออกนะคะยังไม่ยังไม่ต้องตัดเนาะเพราะว่าทางทีมงานมาปลูกก็บอกว่าอย่าเพิ่งไป ไปดัดมันนะเพราะว่ารอให้มันขึ้นอีกนิดนึงก่อนนะคะแล้วค่อยดัด นี่ค่ะก็กำลังออกดอกสวยงามเลยนะสวยจริงๆนะหอมหอมมากๆ นะ FC ก็สามารถเดินทางมาเข้าตรงเอ่อ ฝั่งด้านนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าตอนแรกว่าจะปลูกให้หมดเนาะว่าจะปิดถนน นะคะลุงช่างก็มีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนะคะก็คือรอ ไว้เว้นไว้นะคะเพราะว่าเผื่อมีรถทัวร์รถอะไรมาก็สามารถมาจอด ตรงบริเวณต้นไม้นี้ได้นะคะจ้ะก็เป็นความร่มรื่นนะคะค่ะก็เปิดทางไว้นะตอนแรกก็กะว่าจะปิด นะแล้วตรงนั้นก็น่าจะ เอ่อเอาออกนะคะเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่าย้ายออกนะคะ ย้ายออกเพื่อทำให้ลานองค์ปู่นั้นมีความกว้างขึ้น นะคะก็สามารถเดินเข้าไปได้นะคะตรงจุดนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟ นะร้านกาแฟนี้ก็ น่าจะเป็นร้านกาแฟมินิมอลนะคะมินิมอลนะเออภาษาอังกฤษนั้นจะไม่ค่อยพูดถูกนะ FC เนาะอ่ะนี่ค่ะ ก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะกาแฟ อาจจะเป็นตู้กระจกนะคะตู้กระจกเนาะ อ่าพอมีการเทพื้นทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นโครงการต่อไป ในการพัฒนานะคะส่วนแม่ธรณีก็ย้ายมาอยู่ตรงหน้า เอ่อด้านหน้าร้านกาแฟนะคะอ่ะ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะร่มรื่นสามารถอันนี้ก็สามารถจอดรถได้นะคะ ค่ะจอดรถได้ แต่ว่าก็จอดไม่ได้เยอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวพา FC ทุกทุกคนดูดูพื้นที่นะคะ อันนี้ต้นไม้นี่ก็ดอกไม้นี่ก็เริ่มไปแล้วนะน่าจะหมดอายุแล้ว อ่าเริ่มจะหมดอายุแล้วนะคะตอนนี้เขาสูงขึ้นเขาก็เลยเจอฝนเจอลมเขาก็เลยโน้มตัวลง นะคะ อ่ะนี่ค่ะตรงนี้ก็เขาเรียกว่าต่อก๊อกน้ำนะคะต่อก๊อกน้ำ อ่ะแนวก๊อกน้ำไปตลอดเลยนะตั้งแต่ต้นโมก จนไปถึงนู่นเลยนะฝั่งประตูนะคะอันนี้ก็จะดูเป็นในส่วนของป้าดาดูแลนะคะป้าดาก็ เออจะได้ไม่ต้องดึงสายยางแล้วนะคะก็สามารถแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นลานพระพรหมนะคะลานพระพรหม อันนี้ก็จะเป็นลานลานพระพรหมนะคะที่มีพื้นที่นะคะที่โล่งนะคะ มีพื้นที่ที่โล่งและกว้างนะคะตั้งแต่เทพื้นปูนมาเนาะ มันก็จะโล่งนะคะนี่ค่ะ อ่าสะอาดสะอ้านตาเนาะ อันนี้ก็เป็นศาลตายายนะคะ อ่ะพา FC เดินชมความเปลี่ยนแปลง นะคะของลานองค์พ่อปู่นะ นะว่ามีจุดไหนที่เราเปลี่ยนแปลงบ้างเอ้าป้าดาได้เวลารื้อแล้วบ่
ได้เวลาย้าย
อ๋อย้ายใช่ไหมอ๋อย้ายย้าย
สวัสดีค่ะ คนสวยอยู่นี่นะคะ
จ้ะ
มาทักทายด้วยนะคะ
จ้ะ จ้ะนี่ได้เวลาย้ายย้ายอะไรคะป้าดา
ย้ายฮอลลี่ฮอกค่ะ
ย้ายฮอลลี่ฮอกเอ้าทำไมรู้ว่าเป็นฮอลลี่ฮอก
อ๋อ ก็เสือบอกว่า อันนี้คือฮอลลี่ฮอค
อ๋อ เป็นต้นไม้เป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้
อ๋อ ย้ายต้นฮอลลี่ฮอกมาปลูกไว้แซมแซม
จ้ะเพราะว่าอันนี้มันหมดอายุไขไม่สวย
เนาะ โอ้ไม่สวย
อันไหนไม่สวยเราไม่เอาอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะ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 ถอนออก
อ๋อ รอให้ฮอลลี่ฮอกของเราติดก่อน
โอ
เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงบังร่มเงา
้ โอ้โอ้
บังแสงแดดก่อน
โอเค โอเค ฮอลลี่ฮอกนี่เป็นเป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ
เป็นดอกไม้ที่สวยงามมาก
ที่สวยงาม อืม
เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากเลยนะ
จ้ะ นี่นะป้าดาก็เอามาแซมเนาะ
เห็นแล้วจะตะลึงนะคะ เห็นแล้วจะตะลึงนะ
อย่าบอกนะว่าลานองค์ปู่มีต้นพริกด้วยอ่ะ
มีทั้งมะละกอ
โอ้โห มีมะละกอปาด
แอน เดินเข้ามานะ ก็จะเห็นดอกไม้สวยงามนะ
เออเออ
อีก อีกอะไรนะ
เออเออ
อีกต่อไปในอนาคต
อีกต่อไปในอนาคต อ่ะ โอเค ประมาณนั้นเนาะ
อืม
<laughs>
เรากำลัง
อ่ะ
อ่าเตรียมหาดอกไม้สวย
นี่ค่ะก็คืออันไหนที่มันเริ่มที่จะหมดอายุ อ่า อย่างเช่นต้นดาวเรืองเนาะ
อืมดาวเรือง
ก็เดี๋ยวก็ค่อยถอนออกไป
อายุสั้นดาวเรือง
อืม ดาวเรืองอายุสั้น แต่มะลินี่สามารถคงทนนะเนี่ย
ทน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 
โอ้ ดอกมะลิเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ทุกคนดูนะ ดอกออก อ่า เขาเรียกว่าบานเต็มเลยนะ อ่ะ อันนี้ป้าดาก็กำลังย้ายนะ ย้ายดอกนะ มาปลูก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านหน้าต่อนะคะทุกคน อ่ะ ส่วนด้านกลาง ส่วนด้านกลางเนาะ ส่วนด้านกลางก็จะเป็นลานนะคะ ของนางรำเนาะ นะ ลานที่มาขอพรนะคะ FC อ่ะ FC มาก็สามารถมาขอพรตรงจุดตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีตะเกียงนะคะ มีตะเกียง มีคาถาองค์ปู่นะ ให้ FC ทุกท่านนะคะ ได้กล่าวนะคะ ขอพรนะคะ ค่ะ โอ้ ใครจุดธูปแต่เช้าเลยนู่นๆนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถมาขอพรได้นะ FC ท่านใดที่ต้องการให้ขอพร แก้บนหรือว่ามีนางรำผลไม้อะไรก็แจ้งได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะ เอส เอ็น นะ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ FC นะคะ นี่ก็จะเป็นลานรำนะคะ ตรงนี้ก็รำได้ อ่า เป็นร้อยชีวิตเลยนะคะ อ่า ถ้าตั้งเป็นแนว แนวเขาเรียกว่าแนวยาว แนว แนวขวาง แนวนะ ก็ได้หมดนะคะ จ้ะ ก็สามารถยืนได้เป็นร้อยเลยนะคะ นี่ อ่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดโดมนะคะ จุดโดมนะ ที่ FC มาก็สามารถมา เอ่อ ติดต่องานนะ ติดต่องานได้ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องเสียงอยู่นะ มีบายสีนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ก็พวกเรานี่แหละนะคะเอ่อเว้นกันมาดูแลกันไปถ้าเราไม่มีอะไรเราก็มาช่วยกันดูอยู่ตรงนี้นะคะ บางทีก็จะมีเอ่อเด็กๆมาอยู่นะคะ อยู่จุดตรงนี้เนาะนะคะ อ่ะ เครื่องเสียงเราก็อยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงที่พี่อิสระนะคะนำมามอบให้นะคะที่ลานองค์ปู่นะคะก็เป็นอีกเครื่องเสียงหนึ่งนะคะ นี่โอ้ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของศาลานะคะพี่ยูโรนะคะ ธิดาเศรษฐีมอบให้กับลานองค์ปู่นะมีทั้งหมดด้วยกัน สี่หลังด้วยกันนะคะเห็นได้ข่าวว่าจะมี FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะมอบมาอีกสามนะคะเอ้ยนะคะ นะมาอีกสามน่าจะเป็นการตั้งวางไว้ส่วนด้านหน้านะคะ นะเพราะว่าเห็น เอ่อมีข่าวมาแล้วนะคะข่าวดีจริงๆนะคะก็จะมาเร็วๆนี้นะคะก็น่าจะเป็นช่วง เดือนหน้าหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็รอติดตามต่อไปนะคะ มาแน่นอนค่ะนะอีกสามหลังนะคะ เดี๋ยวเราติดตามต่อไปเนาะนะคะไป